สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬครับช่องอีสานบ้านนา Channel มื้อนี้สิมาเฮ็ดควายน้อยเกือกตม มื้อนี้จะได้กินแบบสดๆเลยครับดึกๆ 4 ทุ่มเลยมื้อนี้นี่ครับ ควายน้อยเกือกตมนี่ชิมมันกันนะเด้อชิมมันกันเด้อ
อื ม อื้อฮือ
ควายน้อยกบตมเนี่ยเขาต้องเฮ็ดตอนสมุดเด้
พุ่นแล้วครับ
สองโคมือเด้มันแน่สีแซว
โอ้แซ่บอยู่ใหม่ๆเลยค่ะมาใหม่ดินยังดินอยู่
โอ้แต่ว่าขาดเลือดวะครับ
เลือดหน่อยบ่
หาเอาแถวนี้บ่
เนื้อแมวเท่านี้บ่
มาบอกเป็นตาย้านเด้อ
แถวนี้บ่เลือดนี่
อ่ะ นี่แหละครับบรรยากาศ
อ๋อพี่น้อง
ย่ำแลงย่ำค่ำ4 ทุ่มบ่ได้นั่นได้บัด4 ทุ่มนะครับ
อู้ย
เด็กก็เด็กอีหลีครับ
อื้อฮื
ตับเนี่ย
อ
ใส่ยงจะค้ำมึงเอ๊ะเนาะเขาสิว่าพยานเป็นปอบว่ะ
อ่ะ
แต่ว่าที่
เป็นตาแซ่บเนาะท่านผู้ชม
เด็ดแม่นอันนี้เด้
นี่บ่คักหมูเนาะ
อิหยังครับอันนี้
30 กีบครับ
อันนี้ 30 กีบนี่นี่กระตับนี่
อื้อฮื อ
พันตับพัน
ซีมึงเอาบ่สอนซีมบ่เนี่ย
อุ้ยทาเจียวซะ
เอาซีมึงดู
แจ่วก็ยังบ่แล้วอยู่
ก่อนครับ
มึงเอาที่ใส่มันก็ได้
อื้อฮือ
เพียวๆครับ ครับครับครับ
อื้อฮือ
เพียวๆครับ เจ้ามันเห็ดครับ
สิบ่มนดาดกันบ่เนาะ
เจ้ามันเห็ดครับแซ่บพึ่งเอา โอ้ย
ไปเลยเนาะครับ
คักเขาก็ไม่ทันได้กินแล้วครับนี่ เอาละอีกจักหน่อย เดี๋ยวเบาที่ดิด ซอยนะครับเป็นผู้ซอย บ่าวสอนช่องอีสานบ้านนา Channel ก็มา บ่าวทินเมืองบึงกาฬก็มา แทนคุณหวานไทยก็มามื้อนี้มามีแต่ยูทูบเบอร์แล้วเว้ยมื้อนี้
โอ้ยแผนกปรุงเกี๊ยว
เอาใหญ่ๆที่คุณว่าที่
บักพริกเบิดบ่
อยู่มีอยู่อยู่เทิงมีอยู่
พี่บอกคู่บ่า
อืม มีพริก
บ่าวสอน
โอ้ยพูดแล้วเนาะสาวน้อยเกือกตมมันต้องอย่างนั้น
พี่บอก เอา มึงเด้อมึงเฮ็ดกล้วยหน่อยเกือบตุ่มบาด นี่แหละครับ
อื้อฮือ
เนี่ยเดี๋ยวปานนี้แล้วเว้ยสิใกล้ตัวบ่ไหลก็เป็นตัวแล้วเนาะช่วยอีหยัง
ลำมาเด้อแผนกปรุงเกี๊ยวเด้อบัด
แผนกปรุงแจ่วครับสูตรแจ่วเด็ดแจ่วขมๆอำลำนะพี่น้อง
ต้องใส่ข้าวคั่วนำปรุงเกี๊ยว
บรรยากาศ อื
บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ 4 ทุ่มบ่ได้บ่แม่นค่ำปานใดเด้4
ม อื้อฮือแจ่ว
ทุ่มเด้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แจ่วแซ่บ
ขอจักบาทนะ ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
ๆมีเพียบ่ล่ะ
มีครับ
อ๋อมีเพียอยู่เนาะโอ้ยเพียบีอยู่เทิงก็มีเด้
มา โอ้นี่ครับ
น้องพรนะ
เฮ้ยน้องป้อนของเฮาดอก
<laughs> น้องพรของห้องน้องเพิ่นว่า
โอ้มีคือเขาแต่ว่าบ่าวแท่น
ผมซื้อใหม่ครับบ่ทันได้ล้างอยู่
คนบ่ย้าน คนบ่ย้านเมียแล้ว
โอ
เออ้
ยอันเมื่อนั้นไปเฮือนเพิ่นไหมครับ เอาอยู่สินี่
เขาแล้วครับเขาแล้วมีดเดี๋ยวนี้ครับ
เขาแล้วครับเนี่ย
คนบ่ย้านเมียครับ แต่คนย้านเมียเฮ็ดซอยมีดบ่เข้า
อืมจบจากคลิปนี้ไปคลิปหน้ามีหมอนหน่อยด้วยครับ
จักสิว่าไผล่ะ
เนื้อ 200 ซอยอยู่ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เอาธรรมดาแล้วเนาะ
ว่าย้านเมียคักว่าเมีย
บ่าวทินบ่เคยย้านนะครับ
ไปแล้วครับ แผนกปรุงแจ่วเฮา
แผนกย้านเมียล่ะครับ กูมูล่ะ เฮ้ยครับ มื้อนี้สิเฮ็ดควายน้อยเกือกตมครับนี่ นี่แหละครับ
มันเป็นจั่งใดล่ะครับมื้อนี้
โอ้ย
คือได้ คือว่าบ่ย้านโรคบ่ครับ เขาว่า
บ่ย้าน แต่ว่าย้านแต่อด
ย้านแต่อดเนาะครับพี่น้องครับ
เนี่ย บักใหญ่เลยครับนี่
โอ้ย นี่ละ รุ่นกลืนบ่ค่อยลงนะครับ คันมือใหม่กินนี่
แต่ขัวผู้บ่กินดิบก็สิขัว
โถ่ครับ พูดอะ แต่ว่าเนื้อนุ่มดีเนาะ
ครับ
ซอย
มื้อได้สองสี่มื้อแล้วพากันกินซื่อๆ แต่ว่ามันเนื้อมันบ่งามปานใดครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายลงยูทูบนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้พ้อหน้าพ้อตา มาพ้อกันหลายคนนะครับ ก็เลยได้ฉลองอีกรอบ
พู้นนะ เนื้อ โอ้ งามขนาดเนาะ ส่วนนี้เนาะ
ก่อนเถอะว่า
พู้นนะ พู้นนะ สิดูดเลือดแล้วครับทางพู้น
โอ้ เนื้ออ่อนดีเลยครับ เนื้อ บ่เหนียวครับ บ่เหนียว
เนื้องัวนุ่มบ่
เนื้ออ่อน
งัวหรือควายครับนี่
งัว งัวนี่
งัวเนาะครับ
เนื้อแล้วมันสิบ่ คันเนื้อควายนี่สีเนื้อมันสิซ้ำ อันนี้มันสิออกแดงๆ ครับเนื้อ
พู้น
นี่ครับ เอ้ย
เออ เนาะ บรรยากาศ เป็นตาแซ่บไว้เนาะ
บรรยากาศยามค่ำๆ นะครับ 4 ทุ่มเด้นี่ ดึกเพิ่นว่า คันดึกกว่านี้คือพู้นแล้ว เที่ยงคืนพู้นแล้ว
พู้นน่ะ พู้นน่ะ อุ้ย เบิ่งโลด โกดังเก็บเนื้อเรา
มันสิแซ่บอยู่พี่น้อง มันออกมันๆ นิดหน่อย
มือซอยของเฮานะครับ นอกจากจะซอยเนื้อแล้วยังซอยอย่างอื่นเก่งพร้อมเด้อครับ ซอยถี่พร้อมเด้อครับ แล้วว่า แก้ว
ครับ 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 ครับ
โอ้ เนื้ออ่อนดีขนาด
มื้อนี้อยู่ทุ่งนานะครับ มื้อนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ บ่าวสวนกับแผนกทำแจ่วกับบ่ทันมานะครับ ใจเย็น
คุณครับ อีเกิ่งเต็มเดือน โอ้ บรรยากาศ
ใกล้ออกพรรษาแล้วครับ เหลืออีกอยู่ 3-4 มื้อครับ
พูดเลยครับ
เดี๋ยวกันนะล่ะ
มาแล้วครับ มาแล้ว พี่เด้ พริกป่นเฮาก็ได้
โอ้ เนื้ออ่อนเนี่ย งัวหยังเลย กินงัวอ่อน กินของอ่อนเด้อซั่น
ของอ่อนนะแม่ง
บ่าวสอนนะครับ ช่องอีสานบ้านนาแชนแนล กินของอ่อน บ่าวทินเมืองบึงกาฬกินดอก หยาบๆ แหน่จักหน่อยนี่แหละ บ่อ่อนปานใดดอก
แซ่บๆ ยามดึกนี่แหละเขาจังว่าเนาะ อันหยังก็จุดึกเนาะ จุดึก ก้อยดึกเป็นซั่น เออ สมคำล่ำลืออยู่ครับ
ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวแลงท่านกิน
บรรยากาศข้างหลังนี่เป็นป่ายางนะครับพี่น้อง เอ้ย บรรยากาศ
จุบ่นี่
โอ้ย 30 ขีดบ่อยู่
ดิ
ลองเบิ่งดู
อิหยังก่อครับเนี่ย
แป้งนัว
ป๊าด แป้งนัวคือเม็ดใหญ่ บ่แม่นดอก เกลือครับอันนี้
โอ้ สูตรสำเร็จมันต้องได้ใส่เกลือ
มันสิแซ่บ ไปหลงหลายว่าแม่นแป้งนัวนี่ ห่วย
<laughs>
คุยบางพุ้นแหละ <laughs> คุยหนาบ่ได้ครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องอีสานบ้านนาแชนแนลแน่ ช่อง
บ่าวทินเมืองบึงกาฬ
ฝากของบ่าวสอนนำแน่นะครับ ฝากนำกัน อยู่นำกันนี่ละ
ปีใหม่จั่งมาเบิ่งกันเรื่อยๆ เนาะครับ สิมีหยังให้ระทึกอีกเนาะครับ
แล้วบ่าวทิน บ่าวสอน บ่าวแทนนะครับ
มีแมงครับ แมง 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 บ่มีครับ บ่มี
บ่าวสอน บ่าวแทนนี่
เฮ็ดหยังครับนี่ เฮ็ดหยังครับนี่
โอ้ บ่ได้กินโดน
นาทีระทึกอีกแล้วครับ
เพราะช่วงเมื่อกี้งัวเป็นโรคเลย
นะ แก้วมาแล้วบ่ แล้วเราบ่ใส่
เอา จ้วง จ้วง เอา ผู้ละช็อต ผู้ละช็อต
โอ้ ลืม ลืม ลืม
ผู้ละช็อต
ลืมหยัง อุ้ย เดี๋ยวใส่ดอก เดี๋ยวซิมก่อนเด้อ
เอา ผู้ละช็อต โอ้ย
ลืมบีบ ลืมบีบ
อิหยังอันเนี่ย ไม่บ่กองบ่
นี่ของแท้
โอ้ย คือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้บัดนี้
ชิมดู
เขาเอิ้นขี้โพนมันเนาะอันนี้
เออ ใส่
เอาช็อต ช็อตนี้ ช็อตนี้ เอาซ่าๆ เด้อ ซ่าๆ ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำ มา เอาจั๊วะ โอ้โห โอ้โห แม่นหยังบัดนี้
ทีมงานนี่ครับ
โอ้ ทีมงานนี่
เอาอีกเนาะ ดูดหน่อยนี่
ซาดิบใช่ป่ะ ถ้ากินก็ซาดิบแหละครับ อย่างอื่นบ่ต้องพูดถึงครับนี่ ดูดเก่งครับเพิ่นนี่
กำลังเอาเลือดลงครับนี่
บ่ คันสิซิมแจ่วสิหมู่สิกินนำอยู่นะ
โอ้ ท่านบอกว่า
หมู่สิกินนำอยู่ ต้องซิมจังซี่บ่ครับ
เอาตับ
โอ้ย
เอาตับ
คลิปนี้ต้องดังระเบิดระเบ้อแน่นอน ถ้าซิมแจ่ว
ดูดูนี่ เดี๋ยวอิ่มก่อนจะบ่
อ๋อ เอาคู่ละช็อต คู่ละช็อต เอาซ่าๆ ซ่าๆ ป๊าดโธ่ จนเห็นลิ้นไก่ครับดอกนี่ ปุ้ย หยังพันหยังนี่ พัน 30 กีบ ป๊าด นี่
พันผักหนาม
อื้อหือ พันผักหนามว่าซั่น เอาซ่าๆ เด้อ เอาซ่าๆ เด้อ เอาซ่าๆ เด้อ
น้ำมันขึ้นนะครับ
หนึ่ง สอง สาม ซ่าๆ สโลว์ อื้อหือ ป๊าดโธ่ เอาอีกแล้วบัดนี้ โอ้ย นี่นะ ถ้าไม่ตายดอกนี้ <laughs> โอ้ย
คักๆ
ว่ามาเป็นตาแซ่บแฮงได้แจ่วเจ้าแม่นจนได้สูตรเนาะ
อุ้ย บรรยากาศนะครับ ดีนะครับ บ่าวแทนบ่เอาบ่ครับ
อุ้ย ยังทำใจบ่ได้ครับ
สยิวอยู่
สยิวอยู่ เอา ซิมจนจะอิ่มแล้ว ผงชูรสเพิ่งลงว่าซั่น
มันยังบ่นัว
ยังบ่นัวบ่ครับ เอา ไม่
แต่ว่าทางขมมันย่างเด้าแล้ว
เออย่างเด้าแล้ว ขมจนย่างเด้า เอาจั๊วะ
กินเบิด
ดอกใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย
กินเบิดบ่ กลัวก็บ่
อุ้ย
เนื้อพลอยๆ มันมีดเข้าบ่
เนื้องาม เอา หลังๆ บ่เข้าเลยแม่นบ่ครับ
เข้าอยู่ โอ้ย ไปสักจิโปมมาครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอก
ย่านคาแต่หาคลิปแล้วบ่ได้กินก็คนจิโปมซะเด้เนาะ
ยากนำแต่แว่นตา
แว่นถอดถิ่มได้เป็นหยังว้าว
บ่แม่นหยังดอก มันยามเหื่อออกมันเป็นฝ้าโลด บ่ทันหมู่เขาเจ้า
โอ้ กลบ่ทันเนาะ คาแว่นตาว่าซั่น
บ่ได้กลเด้ สักลัด
โอ้ สักลัดเอาเลย โอ้ ก้านเอาเนาะ
ผู้ใดแน่บ่าวสวนมื้อ
โอ้ ไปครับ
บ่าวเสิร์ชบ่
บ่าวสุดขีด
บ่าวเสิร์ชบ่ได้ไปบ่
ว่าสิเข้าปราสาทกัน
ห่วย อย่าที่หลอก
เอา เอา
เสียงมันดับก่อน
เอา หนึ่ง สอง สาม จั๊วะ อืด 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 อื้อหือ
มา ดูเนื้อนี่เด้อ เนื้อ ก้อนเนื้อนะครับ
โอ้ย
จวบ
ก้อนเนื้อครับ ก้อนเนื้อ
เอาซ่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 า โอ้ เอาออกมาใหม่ เอาออกมาใหม่ กล้องถ่ายบ่ทัน โอ้ย
เอาส่ำนี้ล่ะ เอฟซีสิน้ำลายไหล
ดูนะ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก่อนนี่
สิเฮ็ดควายน้อยเกือกตม
โอ้ย แนวใดเนาะบัดเนาะ
เออ สิเกือกมื้อนี้ละ
หาเลือดเพิ่ม
หาเลือดเพิ่มบ่อยู่ไสเนาะ มันย่างบักดำๆ ย่าง
โอ้ย บ่แม่นงัวเด้อ
โอ้ย แซ่บแซ่บ
อ๋อ เอาคำ สโลโมชั่นเลยเด้อ
ผักเบิดก่อน
ผักเบิดก่อนดิ
ผักก็บ่หลายกำไดครับ ยามมื้อคืน
คนมักผักเลย
โอ้ คำเข้าจนตก วินาทีคำเข้าตกครับพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นเอฟซีเพิ่นอยากกินนำบ่เนาะ บัดเนาะพี่น้อง คำเข้า
เอาบ่ตุ้มไปเอา
ผู้นั้นนบมือใส่อย่างดี บัดแกงนี่บ่มีคุณค่าเลย เอาซ่าๆ เด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม จึ๊ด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 
ไปเอาบีมาให้เด้อ
โอ้ย ซอสใดกะคัก เอาซดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย มันปานนั้นอยู่บ่ เจ้าตัวข่อยดอกนี่ซดแจ่วนี่
ครับ
ตามหมด
คักคัก
แซ่บ
แจ่วหยังกะย่าน ตามหมด
คักขนาด บ่าวสวนนี่คัก บ่าวทินนี่กะคักอยู่ดอก แต่ว่ากะบ่ปานใด บ่สู้บ่าวสวนนะครับ
เรื่องแจ่ว
ความแซ่บความแจ่ว บ่าวสวนมักคุยนะครับ
ลองเบิ่งก่อนนะ
เอาดูบ่าวแทน
เฮ้ย บ่กล้าหันกล้อง มันจากไงเพิ่น
เอามา
บ่เคยกินจักเทื่อเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว มา บ่าวแทนเป็นจังไดก่อน
ซ่าๆ คือกันเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา พี่น้องบัดนี้ โอ้ยเนาะ
แทนคุณวันไทยจัดการ
อ่ะ แทนคุณวันไทยนะครับ ผู้ใดเพิ่นทันได้เห็นนะครับ
ก็แม่นถอดหัวลอย
นี่แหละครับ อันที่ว่าบ่าวทิน
พี่น้องเด้อ
สนับสนุนก็แทนคุณวันไทยกันนี่แหละครับ เจ้าของผู้สนับสนุนบ่าวทินนะครับ บ้า เป็นไงบ่าวแทน
สมเราสดอยู่เนาะครับพี่น้อง
สมเราสดอยู่ โอ้ นี่แหละครับบ่าวแทน ที่บ่าวทินว่า พุ้นละ อันที่เพิ่นขายกับผมบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับ นี่ มื้อนี้ก็ถ่ายแต่เพิ่นกินพุ้นละ เป็นจังไดบ่าวแทน คือหงีหน้าหงีตา
โอ้
เผ็ดบ่
ได้คำเดียวเด้อครับ
เป็นไง
มันบ่ได้กินโดน มันกลืนยาก
มันก้อนใหญ่บ่
ว่ามันคาวรุนแรงนะ
เอา
มาทำหน้าที่ต่อครับพี่น้อง โอ้ แห้งแห้งแห้งครับ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ ใจบ่ถึงเนี่ย อย่าไปหาเฮ็ดเด้อครับนี่
ครั้งแรก
โอ้ ครั้งแรกครับ เกือบตีขึ้นเลยครับ <laughs> เอา หวน
หาหม่องมักก่อน
โอ้ มาเฮ็ดเป็นตาย้านเนาะบัดนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ
เดี๋ยวสิคั่วทีหลังเนาะครับ ผู้บ่กินดิบก็สิคั่ว
เอาซะซะ โอ้ย ดอกใดก็ได้เนาะ จังทุกดอก
เอา
กุ้ยหมดปอก ทอดหมดไปอะไรเนาะ เอาอีหยัง เอาอีหยังน่ะ
ใส่นี่แหละ
ควายน้อยเกือกตม ป๊าด มันเป็นตาแซ่บแท้บัด
นี่มันเกือกข้าวต้มพุ่นแล้ว ยามมื้อแจก ยามมื้อแลงซั่นได้บัด ยามคืนซั่นบัด แจกยามคืน
โอ้ เบิ่งโลดเครื่องปรุงมีหยังแน่นี่ บอกพ่อแม่พี่น้องคนไหน มวยไปใส่เบิดนั่นก็บ่ได้กินแล้วครับ เนื้อได้กินแต่บักพริกกันแล้ว เอา มีอยู่ครับ ไประบาดหรอล่ะ
เอา โอ้ย
ป๊าด ผงชูรสอะ
นี่แหละแซ่บ
บ่งบอกมันจะเฮ็ดให้กินแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งบอกกัน บ่งบอกถึงว่าผงชูรสใส่เปลืองนะ หม้อบ่ไง
เบิ่งครับ บีนี่
โอ้ย มัน
ตำบีครับ บีครับ หยังนี่ เกลือบ่
อ่ะ เกลือ เกลือ เกลือครับ เกลือ
เกลือครับ เกลือ
บูรณาการปรุงพี่น้องเอ้ย
ใส่ผู้ส่วนทางไหนบุ
เอา ส่วนบ่มีบัดนี้
นี่ได้เอาไม้แถวนี้บ่จิ้ม
มือซุบอันยองบ่ได้บ่
บ่ละ
เอาถุงซุบมือไหม คนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึง
แป๊บนึง แป๊บนึง หลังจากนั้นเฮามาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อครับพี่น้อง โอ้ย เอาละครับคุณผู้ชม นับนาทีต่อจากนี้ไปนะครับ เป็นเมนูที่ถือว่าสุดยอดแห่งอีสานบ้านนาแชนแนลเลยทีเดียวนะครับ เป็นเมนูที่ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนนะครับ เขาปรุงเลือดกับเนื้อที่ซอยหั่นบางๆนะครับ ลงเข้าไปในหม้อ แล้วจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้เขามีชื่อว่า ควายน้อยเกือกตมนะครับ นะฮะ กินจิ้มกับน้ำพริกสุดอร่อยของบ่าวสอนนะฮะ เข้ากันอย่างลงตัวและกลมกล่อมนะครับ ไม่กลมกล่อมได้ไง อายิโนโมโตะหมดไปครึ่งถุงกิโลแล้ว <laughs> พี่น้องพูดนะ อันเด็กเล็กเด็กน้อยนี่อย่าให้เพิ่นหัดกินเด้อครับ ผู้ใดอันมักกินก็ได้ เบิ่งได้เนาะครับพี่น้อง ใช่ อันบอกลูกบอกหลานนะครับ อย่าไปหากินดอกกินดิบเนาะ อันตรายเนาะพี่น้อง อันนี้อันเพิ่นธาตุแข็งแล้ว เพิ่นมีวิชาส่วนตัวเพิ่นแหละครับ กระเพาะเพิ่นนั่นของแท้ครับผม อันนี้เนาะ ร่างกายคนเฮา ธาตุคนเฮามันบ่คือกันนะพี่น้อง บอกลูกบอกหลานเด้อครับ เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ เอามาแล้วบาดนี้
รู้จักหาแล่นครับ ป๊าดโถ บ่มี
โอ้ย ใส่มือลงไปคนครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ หอมข้าวคั่ว
คนฟาดหอม มันหอมใบอันนี้นะ ใบอิหยังเนี่ย บักกูด โอ้ย สูตรนี้ใบบักกูดแซ่บเด้อพี่น้อง หอม แต่ว่าหอมมันต้นหอมบ่ค่อยมีครับมื้อนี้
ยามมื้อคืนครับ จ้าหาแลนครับ
หอย 4 ทุ่มเด้อครับเนาะ ถ่ายมื้อนี้
4 ทุ่มครับ
โอ้ย นะครับพี่น้อง เอาเลยครับ นาทีต่อจากนี้ไปนะครับ บ่าวทินจะได้ทำการชิมเนื้อเข้าไปในปากนะครับ ต่อมรับรสเขาจะบอกว่า
ขม
โอ้ ขม <laughs> โอ้ย นึกว่าแซ่บบ่ได้ไหม โอ้ย พากย์อย่างดี
ขมแซ่บ แซ่บแปลขม
น้ำปลาเหยาะลงไปอีกหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้เว้าไทยแน่เด้อครับผม เพราะว่าภาคกลางเพิ่นอาจจะเบิ่งนำอยู่นะครับ ถ้าเป็นทางเชียงใหม่เขาอาจจะเรียกว่าลู่นะครับ คล้ายๆ ลู่ลาบนะครับ ลาบสไตล์เชียงใหม่นะครับ ทางอีสานเขาจะเรียกว่าก้อย หรือลาบเลือดนะครับ เอา ผ้าขี้ริ้วนะครับ โอ้ย กล้องยังจับไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับ
พอแล้ว
พอแล้ว ว่าซั่น พอแล้ว เสร็จแล้วนะครับกับเมนูลาบ เขาเอิ้นหยังก็ ก้อยบ่ ลาบหรือก้อย
ก้อย
ก้อยนะครับ โอ้ย พูดนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง
เอาบาดนี้ บาดกินเฮาก็บ่ต้องเบิ่งแล้วครับ เพราะว่าการกินมูมามโพด <laughs> มันแซ่บแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอา
ปิดคลิป ปิดคลิปเนาะ
ปิดคลิป ปิดคลิป บ่บอกวิธีการเฮ็ด วิธีการอัน
การกิน การเฮ็ด
การเฮ็ด การทำ
แต่ละคนแต่ละบ้านก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับ แต่ละคลิปแต่ละอะไรก็ได้
แม่นแม่นแม่นครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวทิน บ่าวสอน บ่าวแทนนะครับ พร้อมทีมงานหลายๆ ท่านนะครับ เอา สิมีหยังสิ่งดีๆ มาให้ท่านผู้ชมให้เอฟซีเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทั้งสองช่องนำแน่เด้อครับพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ห่วย บ่แม่นเนาะ บ่แม่นนักร้องเลยนะครับ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย แก้ว